เส้นทางดนตรีใหม่ของ POKMINDSET กับซูเปอร์สตาร์แรป SOULJA Boy สร้างผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ POKMINDSET ล่าสุดได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์แรประดับมัลติแพลตินัมอย่าง SOULJA Boy ในซิงเกิลใหม่จริงๆ กับการนำเอาความเป็นไทยสู่ความอินเตอร์ ด้วยการนำดนตรีคลาสสิกของไทยมาหลอมรวมเข้ากับรายแรปเท่ๆรวมถึงเนื้อหาของเพลงนั้นยังได้ใส่เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารความเป็นอยู่ความสวยงามของความเป็นไทยตามความจริงเหมือนกับชื่อเพลง โดยเพลงนี้ยังเป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงแรกของ POKMINDSET ที่ควบรวมดนตรีสองสไตล์จาก พี โอ เค ที่ร้องเพลงได้อย่างมีเสน่ห์พร้อมเสียงเบสที่หนักแน่นและ SOULJA Boy บรรเลงเพลงด้วยจังหวะที่ร้อนแรงเป็นของตัวเองเพิ่มความร้อนแรงไปทั่วทั้งเพลง พวกเขาร่วมกันสร้างสรรค์วัฒนธรรมเสียงสไตล์และจิตวิญญาณของทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันอย่างสร้างสรรค์ เมื่อได้ยินจังหวะผมรู้เลยว่านี่จะต้องเป็นเพลงที่ร้อนแรงแน่นอน จริงๆ เป็นเพลงที่เน้นความจริงและความรู้สึก เป็นเพลงที่เร้าใจ SOULJA BOY กล่าว ความเป็นตัวตนของ POKMINDSET ข้ามพรมแดนสามารถถ่ายทอดไปยังทุกภาษาและจุดประกายในเวทีต่างๆ ความสามารถที่ไม่อาจปฏิเสธได้ วิสัยทัศน์ที่ไม่ยอมแพ้และความทะเยอทะยานที่ไม่อาจจำกัดได้ทำให้ POKMINDSET กลายเป็นแรปเปอร์ระดับแนวหน้า ยูทูบเบอร์ชื่อดังนักแสดงที่ขโมยซีน ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จและพลังธรรมชาติระดับโลกจากศูนย์กลางของกรุงเทพมหานคร เมืองบ้านเกิดของเขา อิทธิพลของเขาได้ขยายตัวไปทั่วโลกและขยายตัวต่อไปด้วยเพลงชาติภาษาอังกฤษและภาษาไทย ความแท้จริงขับเคลื่อนความสามารถทางศิลปะของเขาผ่านซิงเกิลปี สองพันยี่สิบสี่ และอีกมากมายที่จะตามมา เขาเติบโตในกรุงเทพมหานครและอาศัยอยู่กับแอสปาร่าฮงสกุลอาพ่อและแม่ที่เป็นผู้ประกอบการซึ่งสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะผู้หญิงคนแรกจากประเทศไทยและผู้หญิงคนแรกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่คว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เมื่ออายุ สิบสาม ปี POKMINDSET ย้ายไปบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งเขาเข้าเรียนที่ลอเรนซ์อะคาเดมีนอกเหนือจากการเรียนหนักแล้วเขายังหมกมุ่นอยู่กับฮิปฮอปโดยศึกษาเพลงของสองแพ็ค ฟาโบลัส เมส เนลลี่ และอีกมากมายเป็นเวลานานหลายชั่วโมง เขาขยายขอบเขตของเสียงดนตรีของเขา และกลายมาเป็นนักดนตรีที่เล่นได้หลากหลายประเภท เช่น กลองกีตาร์ และคีย์บอร์ดเขาเลือกที่จะเรียนต่อที่บอสตัน จากนั้นจึงไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์น อย่างไรก็ตามเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่นอกบ้าน เขาหยิบอินเทอร์เฟซเสียงและคีย์บอร์ดมิดี้ตัวแรกจาก Guitar Center และแต่ง beat เพลงขึ้นมาโดยชักชวนเพื่อนๆให้มาฟังผลงานในช่วงแรกของเขาในที่สุดเขาก็ได้ไมโครโฟนมา เมื่อกลับมาที่กรุงเทพมหานคร เขาก็เริ่มทำเพลงที่เขาเรียกว่าเพียวแรปแนะนำตัวเองด้วยเพลงที่เล่นอย่างต่อเนื่อง และจุดประกายให้เขาโด่งดังขึ้นมา หลังจาก เพลงอย่าง แทดสอง และ เค โอ เอ็ม ที ยู เอ็ม เพลง ดับเบิลยู ไอ พี ดับเบิลยู ยู พี ก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามด้วยยอดสตรีมกว่าร้อยล้านครั้งทั่วโลก พี โอ เค เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเพลง เจ อี เค ผมสร้างช่องทางใหม่ให้กับตัวเอง เขากล่าวอย่างยิ้มแย้ม ผมอยากแสดงความเคารพต่อความเป็นไทยของผม ดังนั้นเราจึงเริ่มต้น จังหวะด้วยการใช้ตัวอย่างจากเพลงไทยดั้งเดิมความหมายของเพลงนี้เรียบง่าย จริงๆ แปลว่า จริง ดังนั้นจึงเป็นตัวแทนของ พี โอ เค ที่แท้จริง